ผู้ป่วยไตสามารถทานน้ำมันปลาได้หรือเปล่า เรื่องแรกเลยก็คือว่าจะมี2แบบนะคะ จะมีน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลา ซึ่งชื่อคล้ายกันมากเลย แต่ที่จริงก็คือไม่เหมือนกันนะคะ น้ำมันปลาเนี่ยค่ะ ก็จะได้จากส่วนต่างๆของปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะคะ จะเป็นหางของปลาค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำมันตับปลาเนี่ยก็จะได้จากส่วนที่เป็นตับของปลานะคะ ลักษณะเม็ดของทั้งน้ำมันปลาแล้วก็น้ำมันตับปลาค่ะ จะเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเม็ดใสๆนะคะ แล้วก็มีโอเมก้า 3 ทั้ง2อย่างเลยนะคะ ทั้งน้ำมันปลาแล้วก็น้ำมันตับปลาค่ะ แต่ว่าผู้ป่วยไตค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะทานน้ำมัน ในกลุ่มนี้นะคะ จะต้องทานเป็นน้ำมันปลานะคะ ไม่ใช่น้ำมันตับปลา เนื่องจากว่าน้ำมันปลาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีโอเมก้า 3 นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันตับปลาเนี่ยค่ะ จะมีโอเมก้า 3 แล้วก็จะมีสารอื่นด้วยนะคะ ก็คือจะมีวิตามิน A วิตามิน D นะคะ ซึ่งโดยแนวโน้มของผู้ป่วยไตค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะ เรามักจะมีแนวโน้มของการที่จะกำจัดวิตามิน A เนี่ยน้อยกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเรามักจะไม่แนะนำให้ทานเป็นน้ำมันตับปลานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การที่จะเลือกนะคะว่าจะทานน้ำมันปลาดีหรือว่าจะไม่ทานเนี่ย อันเนี้ย จำเป็นจะต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของคุณหมออีกเช่นกันนะคะ ข้อบ่งชี้ในการใช้น้ำมันปลาในผู้ป่วยไตค่ะ หมอจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง ก็ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ ที่หมอจะแนะนำให้ทานน้ำมันปลานะคะ ก็จะมีบางท่านเท่านั้นค่ะ ซึ่งไขมันในเส้นเลือดนะคะ จะมีอยู่หลายตัวนะคะ เวลาไปเจาะเลือดค่ะ จะเจอผลเลือดไขมันในเส้นเลือดนะคะ จะมีทั้งคอเลสเตอรอลนะคะ ไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็ LDL ค่ะ ข้อบ่งชี้ในการที่หมอจะเลือกให้ว่าผู้ป่วยท่านใดนะคะ จะแนะนำให้ทานน้ำมันปลา ก็จะแนะนำในผู้ป่วยที่ มีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทุกอย่างนะคะ มีประโยชน์แล้วก็จะมีข้อควรระวังด้วยนะคะ น้ำมันปลาเนี่ยค่ะ จะต้องระวังในผู้ป่วยบางรายนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ท่านได้รับยา กลุ่มที่เป็นยาต้านเกล็ดเลือดนะคะ แอสไพริน โคพิโดเกลนะคะ ยาละลายลิ่มเลือด เช่นยากลุ่มวาฟารินนะคะ รวมทั้งผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยโรคตับ หรือว่าผู้ป่วยที่มีเลือดออกในกระเพาะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้ปลอดภัยเลยก็คือทุกครั้งที่ไปพบคุณหมอเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะทานน้ำมันปลาด้วยนะคะ ควรจะแจ้งคุณหมอด้วยนะคะ ว่าเราจะทาน หรือถ้าจะให้ดีก็คือถามคำแนะนำของคุณหมอไปเลยนะคะ ว่าสำหรับท่านเนี่ยค่ะ ควรจะทานน้ำมันปลาหรือเปล่านะคะ รวมทั้งขนาดที่ทานเนี่ยค่ะ ควรจะทานในขนาดเท่าไหร่นะคะ เวลาเราเลือกน้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาเนี่ยก็ ในกระปุกที่เขาใส่เวลาขายเนี่ยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราไปเลือกซื้อตามร้านขายยานะคะ เวลาดูจะต้องดูว่าบางอย่างนะคะเขาจะมีน้ำมันปลาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าบางกระปุกเนี่ยค่ะเขาจะมีน้ำมันปลานะคะ แล้วก็บวกอย่างอื่นให้ด้วยนะคะ เช่นบวกวิตามินดี บวกแคลเซียมแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งก่อนจะซื้อว่าเราจะเลือกกระปุกไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมีการตรวจเช็คระดับแคลเซียมหรือวิตามินดีตาม สารต่างๆที่ท่านจะทานเข้าไปนะคะ หรือไม่ก็คือดีที่สุดก็ถามคุณหมอเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจะแนะนำให้ทานเป็นน้ำมันปลาเนี่ยค่ะ จะเลือกเป็นน้ำมันปลาอย่างเดียว หรือจะเลือกเป็นน้ำมันปลาบวกกับมี วิตามินหรือเกลือแร่ตัวอื่นเสริมด้วยหรือเปล่านะคะ การทานน้ำมันปลาจะช่วยทำให้ค่าการทำงานของไตดีขึ้น จะลดระยะไต จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ในข้อนี้นะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังค่ะ หรือว่าเป็นโรคไตเนี่ย หมอก็จะแนะนำใช้ใน 2 กรณีนะคะ ในกรณีที่ท่านมี ผลเลือดไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงในบางท่านนะคะ รวมทั้งผู้ป่วยโรคไตที่เป็นไตอักเสบ IgA บางรายนะคะ คุณหมออาจจะแนะนำให้ทานน้ำมันปลาหรือว่า Fish Oil ได้ อย่างไรก็ตามในคนไข้ที่เป็นไตอักเสบ IgA นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะคะ คุณหมอจะแนะนำก็ ไตอักเสบ IgA เนี่ยจะมีอาการแสดงได้หลากหลายอย่างนะคะ แล้วก็การที่ใช้ Fish Oil การที่ใช้น้ำมันปลาค่ะ ไม่ใช่เป็นการ รักษาได้ในคนไข้ทุกกลุ่มนะคะ จะเป็นแค่ผู้ป่วยบางกลุ่มเท่านั้นที่คุณหมอจะแนะนำเลือก Fish Oil ให้ทานนะคะ นอกจากนี้ค่ะ Fish Oil นะคะ ที่จริงแล้วผลข้างเคียงนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของ การที่ตัวเขาเองเนี่ยค่ะจะออกฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือด เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของเลือดออกนะคะ อาจจะมีอย่างอื่นได้ เช่นมีเลอคลื่นไส้อาเจียนได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดคุณหมอแนะนำให้ทานน้ำมันปลาเนี่ยค่ะ ก็ควรจะทานพร้อมมื้ออาหารนะคะ ก็ตอบอีกทีนะคะว่าผู้ป่วยไตสามารถที่จะทานน้ำมันปลาได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้แนะนำทานน้ำมันตับปลานะคะ แล้วก็ถ้าให้ดีก็คือควรจะถามคุณหมอก่อนที่จะทานนะคะ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองค่ะ วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ